กิฟจากร้าน Coach by Gift นะคะคิดจะซื้อกระเป๋า Coach อย่าลืมคิดถึงร้าน Coach by Gift ค่ะ แล้ววันนี้นะคะกิฟมารีวิวกระเป๋าทรงอั้มนะคะ อั้มพัชราภานะคะ ที่เราได้ทรงอั้มเพราะว่าเธอสะพายกระเป๋านะคะ แล้วก็ถ่ายรูปนะคะลง IG หรือถ่ายนิตยสารสักอย่างนี่แหละ ลูกค้าก็ถามหามากเลยว่าคุณกิฟคะมีกระเป๋าทรงอั้มไหมคะ วันนี้ก็เลยจัดมาให้นะคะสองสีนะคะ สีแดงกับสีดำค่ะ ก็เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะคะ เริ่มกันที่ป้ายราคานะคะ ใบนี้เป็นงานช็อปนะคะ แน่นอนนะคะ เขาก็จะเป็น 30427 นะคะ ก็จะเขียนว่าเป็น Signature Leather BNK ไม่รู้แล้วเป็นตัวย่ออะไร แต่กิ๊บพออ่านได้นะคะว่า Signature Leather และที่เหลือก็อ่านไม่ออกแล้วนะคะรุ่นงานช็อปอันนี้นี่แตกต่างตั้งแต่ป้ายราคาแล้วนะคะ ดูสิ ป้ายเป็นการ์ดแข็งๆอ่ะ กิ๊บก็ไม่เคยเจอมาก่อนนะคะสำหรับรุ่นงานช็อปรุ่นนี้ แล้วก็นี่ก็เป็นป้าย tag นะคะ โอ้โห เป็นไงคะ ดูใกล้ๆ รถม้านะคะ หนังนะคะ หนามากนะคะ นี่ด้านหลังนะคะ ก็เป็นหนังพ่นสีนะคะ ตีตารถม้า ตรงนี้เป็นไข่ปลานะคะ นี่เป็นอะไหล่นะคะ ด้านหลังนะคะ เป็นช่องนะคะ ใส่ของได้ เป็นหนังแท้นะคะ หนังนิ่มนะคะไม่นิ่มมากนะคะ แต่ว่าก็จับได้ว่านิ่ม แต่ไม่แบบเป็นหนังแข็งนะคะ ก็มีลายซีนะคะ ปั๊ม แล้วก็อะไหล่เป็นสีทองนะคะ นี่ด้านในก็เป็นหนังสีออกแดงเข้มนะคะ เดี๋ยวให้ดูข้างในค่ะโหเป็นไงคะ มีความฮารุฮารามากนะคะ ตรงนี้เป็นช่องใส่เหรียญหรือของเล็กๆน้อยๆนะคะ ก็เป็นป๊อกแป๊กนะคะ จะให้ดูป๊อกแป๊กนี่ข้างในนะคะโหอุปกรณ์เยอะมากนะคะ อันนี้ก็โค้ชแถมมาให้นะคะ เป็นป้ายนะคะ care card เดี๋ยวกิฟแกะ care card ให้ดูนะคะ ก็จะมีอันที่หนึ่งเนี่ยมันก็จะเขียน care instruction นะคะ เหมือนเดิมที่กิฟเคยให้ดูเนาะ มีภาษาอังกฤษ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นนะคะ ส่วนอันนี้เป็นแข็งๆข้างในนะคะ นี่ไม่เคยเจอมาก่อนนะคะ โหแบบไฮโซมาก ก็เป็นเล่มเลยนะคะ เขียน story นะคะ ไม่มีภาษาไทย นี่เหมือนเป็น หลายภาษารวมๆกันนะคะ เป็นเล่มนะคะ มีประมาณนี้นะคะ ภาษาจีน ภาษาญี่ปุ่นนะคะ แล้วก็ว้าว อันนี้เพิ่งเคยเห็นนะคะว่า เป็นการ์ดแข็งๆนะคะ นี่เป็นกระดาษนะคะ เป็นกระดาษนะคะ อัดแข็งค่ะ แล้วเขียนด้านหลังว่า Style number date ด้วยนะคะ ว้าว ก็คล้ายๆแบบเป็นใบการันตีเนาะว่าผลิตมาจากโค้ชนะคะ ซึ่งใบนี้ไม่เคยเจอจริงๆค่ะ <laughs> สงสัยมีเฉพาะงานช็อปและรุ่นนี้ด้วยนะคะ แล้วต่อกันที่สีแดงสำหรับรุ่นอั้มพัชราภานะคะ นี่อะไหล่นะคะ ก็เป็นโลโก้หนังหนามากนะคะ ป้ายราคานะคะ ก็หนามากนะคะ เป็น limited จริงๆค่ะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ก็อะไหล่สีทองนะคะ เดี๋ยวโชว์ด้านในให้ดูนะคะจะได้ว้าว สีแดงนะคะ ดูดซับมากๆนะคะ มีช่องนะคะ2ช่องนะคะ แล้วก็มีป๊อกแป๊กใส่เหรียญได้นะคะ หมุนยังไงเอ่ยหมุนอย่างนี้ นี่ข้างในก็เป็น care card นะคะ care card แบบเวอร์วังอลังการนะคะ สำหรับรุ่นนี้นะคะ มีถุงผ้าของโค้ชมาให้ด้วยค่ะ ป้ายหนังก็เย็บติดกันกับกระเป๋าด้านในเหมือนกันนะคะ ค่ะเดี๋ยวกิ๊บจะสะพายสีแดงให้ดูนะคะ นี่รุ่นอ้ำนะคะ นี่ก็อ้ำเหมือนกันค่ะ อ้ำอึ้งนะคะ อ้ำอึ่งอ่างนะคะ นี่ค่ะก็เป็นสีแดงนะคะ สวยงามค่ะ เดี๋ยวกิ๊บจะลองสะพายสีดำให้ดูเช่นกันค่ะ วันนี้อ้ำก็ออกจะอวบนิดๆนะคะ ก็ดูกันนิดนึงนะคะนี่ค่ะก็เป็นสีดำนะคะสะพายข้างได้นะคะ อย่าลืมมาหาคลิปที่ร้านได้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวกิ๊บจะทำคลิปต่อๆไปนะคะ ให้ดูกันค่ะ บ๊ายบาย